คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงแต่เวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
Forever is the strangest thing.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรก วี พี ครับ ประจำวันพุธที่หนึ่งกันยายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ พบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลสูงแรกครับ วี พี ครับ จากผมครับเสือหนิงครับ แห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีครับ เปิดหัวต้นเดือนกันเลยครับ วันนี้ครับ ท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ในกลุ่มมีทัศนะครับ มีเทคนิค มีตัวเน้นครับ ตัว วี วี พี ครับ ให้กับสมาชิกได้ลงทุนกันครับ พร้อมกับช่องทางการติดต่อรูปแบบใหม่ครับ ที่ทางกลุ่มได้จัดทำขึ้นมาเพื่อสมาชิกแบบรายวันครับ อันนี้เป็นแบบรายวันครับ เพียงวันละ สิบห้า บาทเท่านั้นครับ รับ วี ไอ พี รูปแบบใหม่ครับ ท่านจะได้ตัว วี วี พี ครับ ตัวที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม พร้อมกับ วี ไอ พี จากเสืออีกสองท่านครับ ที่ผลงานดีครับ ท่านสามารถสั่งซื้อได้โดย แอท โอ วี อาร์ หนึ่งหกแปด ครับ แอท โอ วี อาร์ หนึ่งหกแปด ครับ ถ้าเข้ามาขอซื้อกันได้เลยครับ เป็นรูปแบบรายวันครับ เพียงวันละ สิบห้า บาทเท่านั้นครับ ท่านอยากเล่นวันไหนก็เล่นวันนั้นครับ ไม่อยากเล่นเราก็ไม่ต้องซื้อครับ เพียงวันละ สิบห้า บาทเท่านั้นครับ ท่านที่สนใจครับ แอท โอ วี อาร์ ครับ หนึ่งหกแปด ครับ ทักเข้ามาขอซื้อกันได้เลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปผลฟุตบอลครับ ตัว วี พี ครับ เมื่อคืนครับที่ให้ไปครับ ทั้งตัวผมและทีมงานครับ ไปดูผลการแข่งขันนั้นกันเลยครับ ว่าผลเป็นยังไงกันบ้างครับ สรุปผลครับ วี วี พี ครับ ตัวที่หนึ่งที่สามก็ทำกำไรกันไปเป็นไปได้ครับ เรามาพลาดตรง วี ไอ พี ครับ ตัวที่สองครับ แต่ก็ทำกำไรกันไปได้สองตัวครับ ส่วน วี พี ของเสือท่านอื่นก็วินกันทุกคนครับ มีเลื่อนไปหนึ่งคนเท่านั้นครับ ส่วน วี พี ของผมครับ เสือหนึ่งครับ ที่ให้ไปเมื่อวานครับ ไม่ได้มีคลิปครับ ให้ไปครับ เป็น เอส วี เฮมสเตเทนครับ คู่นี้ก็มีประตูครึ่งแรกสองประตูครับ ทีมเยือนยิงก่อนนาที ยี่สิบเก้า ครับ และเจ้าบ้านตีเสมอ นาทีที่ สามสิบเจ็ด ก็กินเต็มกันไปครับ ยิงนาทีที่สวยเลยทีเดียว นาที ยี่สิบเก้า ครับ ศูนย์จุดห้า น้ำมันล้นครับตอนนั้นครับ แล้วก็จบ เก้าสิบ นาทีที่เจ้าบ้านเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ท่านที่สนใจรับทีเด็ดแบบนี้ครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ ทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ท่านจะได้ทีเด็ดแบบนี้ครับ พร้อมกับการบอกวิธีการดูน้ำดูราคาต่างๆครับ มีบอกในกลุ่มนะครับ วันนี้ผมก็มี วี พี ของผมครับ หนึ่งตัวครับ ที่จะมาวิเคราะห์ให้กับพี่น้องสมาชิกได้รับฟังนะครับ ไปดูกันเลยครับว่า วี พี ของผมวันนี้จะเป็นตัวไหนลีกไหนครับ ไปดูกันเลย วี พี ผมวันนี้ก็เป็นฟุตบอลออสเตรเลียครับ เตะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ หรือ ห้าโมงเย็นครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับ อาดิเลดซิตี้ เอฟ ซี ครับ พบเปิดบ้านรับการมาเยือนของสเติร์ดไลออนครับ คู่นี้เตะ ห้าโมงเย็นครับ ตามเวลาบ้านเราครับ คู่นี้ราคาเปิดมาครับ เป็นเจ้าบ้านครับ ต่อครึ่งลูกครับ จ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือนครับ หนึ่งจุด ศูนย์สาม ราคาปัจจุบันขยับมาเป็นต่อหนึ่งลูกครับจ่ายน้ำฝั่งเจ้าบ้านครับ ศูนย์จุดแปดแปด จ่ายน้ำฝั่งทีมเยือนครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ครับ ราคาสูงครับเปิดมาสูงสามครับจ่ายน้ำฝั่งสูงครับ ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์สาม จ่ายน้ำฝั่งต่ำ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ครับ ราคาสูงปัจจุบันก็ยังสูงสามดูครับจ่ายน้ำฝั่งสูงครับ ศูนย์จุดแปดแปด จ่ายน้ำฝั่งต่ำ ศูนย์จุดเก้าสาม ครับเจ้าให้ความสำคัญกับฝั่งสูงครับ ราคาพูว่าเปิดมาครับจ่ายเจ้าบ้านชนะที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ เสมอ สี่จุดศูนย์ศูนย์ และทีมเยือนชนะจ่าย สามจุดสองห้า ครับ ราคาพูปัจจุบันครับจ่ายเจ้าบ้านชนะที่ หนึ่งจุดห้าสาม เสมอ สี่จุดห้าศูนย์ และทีมเยือนชนะจ่าย สี่จุดสองศูนย์ ครับราคาพูนี้มันบ่งบอกเลยนะครับว่าเจ้าบ้านครับจะเปิดเกมบุกใส่ทีมเยือนแน่นอนครับเพราะราคาพูเสมอนั้นค่อนข้างสูงทีเดียวครับ เรามาดูผลงานของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านครับแข่งสิบ แข่งสิบแปดนัดครับ ชนะสิบนัดครับเสมอห้านัดครับแพ้สามนัดครับ ยิงได้สามสิบห้าประตูครับเสียสิบเจ็ดประตูครับมีสามสิบห้าแต้มครับอยู่อันดับที่หนึ่งครับ ฝั่งทีมเยือนครับแข่งสิบเจ็ดนัดครับชนะเจ็ดนัดครับเสมอหกนัดครับแพ้ไปสี่นัดครับยิงได้ยี่สิบเจ็ดประตูครับเสียยี่สิบสามประตูครับมียี่สิบเจ็ดแต้มครับอยู่อันดับที่สามครับ แรงจูงใจเจ้าบ้านครับตอนนี้อยู่อันดับที่หนึ่งครับมีสามสิบห้าแต้มครับถ้าชนะนัดนี้ก็ต้องการชัยชนะครับเพื่อขยับหนีอันดับที่สองครับเพราะแข่งเท่ากันครับคือต้องเปิดเกมบุกใส่ ทีมเยือนแน่นอนครับฟุตบอลแบบนี้ครับ ส่วนทีมเยือนครับตอนนี้อยู่อันดับที่ห้าครับคือเพราะว่าอันดับที่หนึ่งถึงที่หกนั้น ได้เพย์ออฟเลื่อนชั้นครับคือก็ต้องเปิดเกมแรกครับตอนนี้มียี่สิบเจ็ดแต้มครับเกิดชนะนั้นนี้ก็ขึ้นไปสามสิบแต้มเลยไปอยู่ที่สามทีเดียวคือเปิดเกมแรกแน่นอนครับ เรามาดูผลงานการเจอกันครับคู่นี้เจอกันมาสี่นัดครับมีประตูหนึ่งครั้งแรกครับสามนัดจากสี่นัดครับแล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็สามนัดจากสี่นัดครับมีสามประตูก็สามนัดจากสี่นัดเช่นกันสถิติการพบกันนี้ค่อนข้างดีครับ เรามาดูสิบนัดหลังสุดของเจ้าบ้านครับมีประตูหนึ่งครั้งแรกครับเจ็ดนัดจากสิบนัดครับแล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็แปดนัดจากสิบนัดครับ มาดูฝั่งทีมเยือนครับมีประตูหนึ่งครั้งแรกครับเก้านัดจากสิบนัดครับแล้วก็มีสองประตูขึ้นไปในเก้าสิบนาทีก็สิบนัดเต็มเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาดูผลงานการทำประตูของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านครับ ห้านัดครับยิงได้สิบสองประตูครับเฉลี่ยนัดละ สองจุดสี่ ประตูครับ เสียห้าประตูครับเสียนัดละประตูครับโดยเฉลี่ยครับ กองหน้าค่อนข้างคมมากๆครับฝั่งทีมเยือนครับห้านัดครับยิงได้สิบเอ็ดประตูครับเฉลี่ยนัดละ สองจุดสอง ประตูครับเสียเจ็ดประตูครับเสียนัดละ หนึ่งจุดสี่ ประตูครับคือกองหน้าคมทั้งคู่เลยทีเดียวครับเฉลี่ยยิงนัดละสองประตูขึ้นไปครับใน ห้านัดหลังสุดครับ แล้วก็เสียประตูทุกนัดครับ เปิดเกมแรกกันโอกาสมีประตูเกิดขึ้นสูงทีเดียวผมเลยหยิบคู่นี้ครับมาเป็นคู่ วี พี ของผมครับในการวิเคราะห์ฟุตบอลคืนนี้ครับ สำหรับท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม วี พี ก็ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับ แอท สี่ห้า โอ วี อาร์ ครับทักเข้ามาขอร่วมกลุ่มกันได้เลยนะครับ ถ้าท่านสนใจซื้อแบบรายวันก็ แอท โอ วี อาร์ หนึ่งหกแปด ครับ แอท โอ วี อาร์ หนึ่งหกแปด ครับทักเข้ามาขอซื้อกันได้เลยนะครับแบบรายวันสำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านโชคดีครับ เดี๋ยวห้าโมงเย็นเรามาลุ้นมันกัน สวัสดีครับ